นี่สวัสดีตอนเช้าๆครับผมนี่ก็ไม่มีอะไรมากวันนี้ก็ตามเคยมานาอีกตามเคยครับผม วันนี้ก็ได้รับคำสั่งจากพี่สาวให้มาใส่ปุ๋ยข้าวเหมือนเดิมครับ ผมจะให้ดูบรรยากาศตอนเช้าๆครับผม นี่ มันจะประมาณนี้ตอนเช้าๆนนพระอาทิตย์จะขึ้นฝั่งโน้น ฝั่งนี้เขากำลังจะปักดำครับผมเลยตอนนี้เขากำลังจะปักดำ ไปในของผมฝั่งของผม ตอนนี้ปักดำก่อน ผมมา1 วันตอนนั้นก็โน่น ตอนนั้นก็ผมมาถึงผมก็ปักดำทางโน้น ไปผมจะไปให้ดูลูกน้องของผม นี่ผมจะให้เพื่อนๆมาดูเจ้าสีขาของผมนี่ เจ้าคิดดื้อโดนขัง แน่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 เห็นไหมเห็นกล้องไม่ได้เลยจะมาออกกล้องอย่างเดียว อันนี้แฝดเขาผมน้องฝาแฝดเขา นี่ดีมาดูอีกตัวหนึ่งแฝด ดู ตัวใหญ่ไหมเจ้าสีขาวของผม ไฮ้ เอาแม่บึ้ง ไปเราได้ออกเวลาไปกินหญ้ากันแล้ว แกเบิร์ดระบบไหน อันนี้เจ้าสีขาพี่สาวเก็บมาจากโรงพยาบาล เอามาเลี้ยงอันนั้นน้องตาโล่ ไอ้หมอกนี่ดุกดิกดุกดิกน้องโอโม่เห็นไหมเนี่ย ไอ้ ไปมาหากินหญ้า ไปไป ไปไป ไป เบิ้งเบิ้ง เอาลูกน้องออกกินหญ้าก่อนที่จะไปหว่านปุ๋ย มันจะครึ้มฝนตกเลยเนี่ยบรรยากาศ ไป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  ไป ไป เอา ทางมีบ่ย่างดอกไปลุยป่าแล้ว ไปไปไป เวลาเขาผูให้กินก็บ่กินนี่เอ้ย ไปแม่ ผูกระเบิดตัวนั้น มึงเทิกเลย บักสายฝน นี่ผูกลูกน้องให้กินหญ้าหมดทุกตัวแล้วครับผม หมดทุกตัวแล้วไปผมจะให้ไปดูผลงาน รอบที่แล้วที่ผมมาผมลารอบที่แล้วผมหว่านข้าวแล้วผมก็กลับไปทำงานในรอบตอนนี้ผมก็มา เอ็นไปดูมันจะสวยขนาดไหน นี่ครับผมต้นกล้าที่หว่านไว้ เพื่อหว่านไว้เพื่ออะไร หว่านไว้เพื่อที่ไปซ่อมแซมตรงที่เราหว่านมันไม่เกิดแล้วก็ถอนต้นกล้าตัวนี้ ไปซ่อมหรือไปปักดำตรงที่มันไม่เกิด สวยไหมสวยไหมนี่ มานี่ นี่ดิผลงานของผมที่หว่านรอบที่แล้ว อู้ไม่ได้ตัดใบเลย ว่าจะตัดใบไม่ได้ตัดใบเลยเว้ย นี่ครับผม นี่โอ้ สวยไหมสวยไหม กำลังเขียวเลย ไปข้างล่างอีกฝั่งนึงไปทางนู้น นี่อีกที่หนึ่งโอ้ เห็นไหมครับ นี่พระอาทิตย์ขึ้นแล้ว นี่ครับผมจะให้ดู พลังแสงอาทิตย์ที่ผมทำไว้ตอนหน้าแล้ง นี่อันนี้4แผง อันนี้ท่อน้ำออก ไปผมจะให้ดูระบบการทำงานของเขา โอ้ นี่ทำไมถึงเขาใส่อะไรขาวๆก็คือช็อกกันมดขึ้น ถ้ามดขึ้นแล้วมันจะ เดสมอลเล่มันจะตุย โอ้ลืมเปิดตัวนี้ นี่กำลังปรับแสงแดด ออฟเอา ตอนนี้มันออกไม่แรงเพราะว่าแดดไม่มีครับผมนี่มันออกนิดเดียวเอง มันไปแล้วโนนเห็นไหม ของผมใช้ระบบ4แผง นี่ระบบ4แผง ถ้าพลังแสงถ้าแสงแดดแรงมันก็แรงตามแสงแดดครับผมเพราะว่าผมไม่ได้ ใส่หม้อแปลงเก็บไฟด้วย อันนี้ถ้าผมจำไม่ผิดนะปั๊มสองแรง ตัวปั๊มสองแรงอยู่ข้างในท่อ ผมจะให้ไปดูไข่ผำจากเกิดจากธรรมชาติ นี่ปิดก่อนแสงแดดไม่มีน้ำไม่ไหล นี่ครับปลูกดอกกระเจียวด้วยนะกระแทนาผมนี่มันกำลังให้ดอก นี่ดอกกระเจียว ดอกกระเจียวกำลังให้ดอกต้นนี้โอ้ตัวนี้ขึ้นนอนเอ็กเซกนะสิ ไปผมจะให้เพื่อนๆไปดูไข่ผำเกิดจากธรรมชาติ แต่ภาษากลางหรือภาษาไทยผมไม่รู้นะมันคืออะไรผมรู้แต่ภาษาอีสานบ้านผมเขาเรียกไข่ผำ ใสหรือใส มันนี่เขาเอาแบบได้เอากิน นี่ไข่พำครับผมแต่ภาษากลางผมไม่รู้นะครับ แต่เบิ่งมันไกลๆนะโอ้นี่ดี
เขาต้องเอาไปเก็บขี้เหงื่อออก
บอ
แล้วก็ล้างแล้วก็หมักไว้ถ้าแกง
แกงสนามประแดก
อืมแกงใส่บักหอยอิหยัง
บอ นี่ครับเขาเรียกไข่ผำแต่ภาษากลางผมไม่รู้โอ้หนาขนาด
นะที่จักหน่อยยายเล้งเพิ่นสิมาเอา มันเกิดได้จั่งใดวะคือจั่งบ่ได้เอามาปล่อยเดะ
บ่หูแล้วแฟนเสียโห
เกิดจาก
บ่แมนดอกพัมจะใส่สมุนเกิดจากขี้ข่วยหัวไปเรื่อยๆเจ้าก็ได้
ตองตองวันมึงย่างไปหาควายหน่อยมึงเด้อ กลับเขาไปป่าก่อน
นี่ไข่พำใช่หมดเลยนะครับพี่น้อง
พูนพูนอีตองมันจะไปกินกา
ใช่หมดเลยนี่ อันนี้มันไข่ผำ โอ้หนาขนาด โอ้โน เขาขายเป็นกิโลนะทางบ้านผม เขาเก็บก็คือ คนที่เขาหาขายเขาก็จะเก็บใส่ถุงเขาก็ล้างดีๆเขาก็ไปขายตามหมู่บ้าน ถุงละ40 บาทหรือ60 บาทเขาก็แล้วแต่เขาจะจัด ตีราคาเอาเองครับผมจัดแจงใส่ถุงใหญ่ถุงเล็กเอา นี่ครับผม นี่ผมรู้แต่ภาษาอีสานนะเขาเรียกว่าไข่ผำแต่ภาษา ภาคกลางหรือภาษาอื่นๆทางภาคอื่นผมไม่รู้นี่ เพื่อนดูดีๆนะมันไม่ใช่ ตะไคร่น้ำอะไรนะครับนี่มันเป็นคล้ายๆแบบไข่ ผมก็เรียกไม่รู้ผมก็เรียกไม่ถูกเหมือนกันว่าไข่อะไรครับ ดูหนามากเลย ปกติมันจะไม่เกิดนะครับผมมันจะไม่มีนะที่นาผมแต่มารอบนี้มันมา จากไหนไม่รู้มันเกิดมายังไงไม่รู้นู่นใช่หมดเลย ถ้าไอคนที่เขาเป็นหัวการค้าหรือว่าคนที่เขาชอบหาขายถ้ารู้นะเสร็จแน่นอน เขาเอาสวิงหรือเอาผ้าแยงมาตักเอาหมดแน่นอนแบบนี้ นี่ก็คือรู้ไม่กี่คนเองหรอกเขารู้เขา2-3 คน เขามาเอาไปกินแล้ว2 ครั้งหรือ3 ครั้ง ดูมันเกิดจากธรรมชาติ บางคนก็จะบอกว่าตะไคร่น้ำบางคนก็จะบอกว่าไอ้ อะไรล่ะ น้ำสีทองไม่ใช่นะครับนี่ไข่ผำเกิดจากธรรมชาตินั่นดูหนามาก โอ้โห นี่ เขาจะไปแกงใส่อะไรแกงใส่น้ำปลาร้า โอ้โหเนาะ ส่วนมากที่จะเห็นตามที่เขากินกัน ฝั่ง ไหน ทางอุบลก็มีแต่ว่าฝั่งสารคามหรืออะไรนี่แหละฝั่งสารคามทางชัยภูมินี่แหละ ถ้าผมจำไม่ผิดนะเพราะว่าผมเห็นเพื่อนผมมีเพื่อนผมอยู่ชัยภูมิเหมือนกันเขาก็จะกินกันเหมือนกัน เกิดจากธรรมชาติ ฤดูของเขาที่ว่ามันย่อยสลายมันก็หายไปเฉยๆก็ไม่รู้ว่ามันไปอยู่ไหนแต่ถึงเวลามันมีมันก็มีมาเองอัตโนมัติ เกิดจากธรรมชาตินะครับผม เขาเรียกไข่ผำ
มีหมดอยู่บ่ในบ้าน
บ่มีบ่มี เขาตักแล้วก็เขาเอาไปล้างอีกเทื่อนึงบ่แม่นว่าเขาตักเอาไปขายเลยแต่อย่าให้เขาฮู้ถ้าเขาฮู้นั่นโอ้ย เขามาตักเอาไปขายเลยติ แห้งบ่นี่มาช่วงนี้มันหากินยากทั้งที่ไข่ผำ
เขาบอ
ไปไปไป เฮ้ยสิมาเวียนแต่กินกาเขาเด้นี่ บ่แล้วมาแนมหน้าเบิ่ง เบิ่ง คิดดื้อขนาดเออเบิดเขาเบิดใส่กล้องเนี่ยเอา อ๋อแน่ น้องก้านตองนอนไอ้สายฝน บุษบา ฟ้าแฝดของเขานั่นเนี่ย นี่เจ้าสีขาวของผมตัวใหญ่ไหมตัวเนี้ย อันนี้สายฝนนะเนี่ย น้องสายฝน อยากอาบน้ำบ่อยากไปนอนน้ำบ่ไปนอนน้ำไป ว้ายหิวนมบ่เว้ยหิวนมบ่เว้ย หิวนมบ่หิวนมบ่ อันนี้ต้นกล้าข้าว ที่หว่านไว้ เพื่อจะเอาไปซ่อมแซมหรือปักดำตรงที่ เราหว่านแล้วมันไม่เกิดนี่ก็คือลูกน้องมากิน <laughs> เหลือแต่ตอมันโอ้ยมันหลักกินกาเขาเบิดเลยเนาะเด็กน้อย เย็นแต่สมัยกินกาเขาอย่างเดียวเด้เนี่ย ไปไป
มีผักเห็ดเนี่ยมันเต็ม
อีผักบุ้ง ผักบุ้งผักบุ้ง ไป
หลายอย่างอย่างไรนะขยันหนึ่งนะซอยนี้เด้อ
บุษบา บุษบา ขี้ดื้อแม่นบ่เจ้า ฮะ พ่อเจ้าขี้ดื้อ รู้จักกันบ่ฮะ บุษบา มันขึ้นได้บ่ ขึ้นได้บ่ ฮะ ขึ้นได้บ่ มาจับนี้ เห็นว่างามก็ได้ นี่ครับผม สุดท้ายก็ไม่ได้ใส่ปุ๋ยข้าวครับผม พี่สาวบอกว่ามันต้องรออีก 2-3 วันถึงจะใส่ได้ เพราะว่าเพิ่งปักดำไปเอง แกว่างั้น นู่นแหละ อีก 2-3 วันก็จะได้ใส่ปุ๋ยข้าวครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ พี่ๆ เพื่อนๆ ทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปผมจนจบ ก็ขออนุญาตลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ